อันนี้คือไม่ช้าเหรอ นายกตอบว่ารัฐบาลไม่ได้ช้า แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรอ่ะนี่คือความเร็วในการช่วยเหลือประชาชนแล้วที่แม่งเร็วสุดๆไม่ช้าเลย อย่างนั้นหรือ นายก บางทีก็ไม่จำเป็นต้องไปเถียง บางทีไม่จำเป็นต้องไปเถียงมันทุกข้อความหรือทุกข้อมูลที่นักข่าวถาม บางเรื่องที่แม่งเป็นจริงแบบแล้วยอมรับเท่ๆไปเลยและบอกแล้วว่าตอนนี้เราเตรียมแผนสำรองแบบนี้ยังดูดีกว่าอีกฮะ ภาพแม่งประจักษ์ขนาดนี้คุณไปเถียงคะแนนคุณยิ่งตกรู้เปล่า ท่านคะอันนี้รัฐบาลทำงานช้าไม่ช้าไม่ช้าไม่ช้าแล้วคนติดอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเนี่ยแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าจะช่วยยังไงเนี่ยอันนี้คือไม่ช้าเหรอคะ อันนี้คือเร็วด่วนจีทันใจขนาดนั้นเลยหรือคะ เถียงออกมาแบบนี้ อันนี้ก็ยิ่งทำให้ดูแบบว่าวุฒิภาวะในเรื่องของการ ความจริงใจไม่มี สู้บอกว่า รัฐบาลเนี่ยเตรียมการไว้ทั้งหมดแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มมีข่าวถ้าตอบแบบนี้นะรัฐบาลเตรียมการไว้หมดแล้วตั้งแต่เริ่มมีข่าวจากกรมอุตุ นะครับและเราก็เตรียมเจ้าหน้าที่ในกำลังพลต่างๆและอุปกรณ์ใน วาระปกติ เพียงแต่ว่าครั้งนี้น้ำมันแรงกว่าและเยอะกว่าในปีที่ผ่านมา กำลังรวมไปถึงอุปกรณ์และสิ่งต่างๆจึง ไม่เพียงพอเพราะปริมาณน้ำมันไม่เหมือนกับที่ผ่านมาดังนั้นต้องขออภัยจริงๆประชาชนที่เรานั้นคาดการผิด แต่เรามีแผนสำรองในการที่จะทำต่อไปนี้ให้ดีและช่วยเหลือประชาชนให้ทัน ด้วยการที่เราประสานกับทางกองทัพเราประสานกับหน่วยงานนู้นนี้นั่นและจะทำแผน1 2 3 4ให้ทันเวลาและประชาชนทุกคนต้องปลอดภัย มึงตอบอย่างนี้ดิ ต้องยอมรับความจริงและอธิบายว่าจะทำยังไงต่อมึงไม่ใช่มาเถียงทั้งที่เห็นว่ามันเป็นจริงยังไงอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่เข้าใจ คือประชาชนรู้สึกแย่อยู่แล้วมันไม่ใช่เฉพาะพี่น้องชาวใต้ที่รู้สึกแย่และเดือดร้อนนะคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเรารู้สึกแย่และเดือดร้อนกันทั้งประเทศว่าพี่น้องเรากำลังลำบาก อันแรกสิ่งแรกเลยคือต้องเข้าใจคนที่เป็นประชาชนก่อนว่าเขากำลังรู้สึกยังไงอย่าไปเถียงความรู้สึกอย่าไปล้อเล่นกับความรู้สึกของประชาชนเข้าใจไหมฮะท่านนายก มาเรียนการพูดกับกูมา จะสอนเทคนิคการพูดไหม อันนี้พอเขาถามมาปั๊บเถียงถามปั๊บเถียงทั้งที่หลักฐานชัดเจนแม่งโคตรเสียเลยพี่ ผมบอกเลยอุตส่าห์ผมเริ่มตอนแรกผมเริ่มเอนแล้วนะผมเริ่มเอียงเลยนะจากผลงานในการที่ไปดีลค้าการค้าไปดีลกับต่างประเทศคุณสุปจีไปดีลขายข้าวได้ต้องโอ้โหไม่รู้กี่ประเทศเยอะแยะมากมายกูเริ่มเอนแล้วกูเริ่มเข้าข้างพรรคนี้แล้วกูเริ่มสนใจนายกและคณะรัฐมนตรีแล้ว แต่พอเจอโจทย์จริง โจทย์จริงที่เกี่ยวข้องกับประชาชนและความลำบากที่แท้จริง อายไปไม่เป็น ตอนนี้ไปไม่เป็นเลย พี่ไพรบอกอยากให้ไปเป็นที่ปรึกษาท่านนายกลาออก นะใครตั้งปั๊บกูลาออกเลย นะนะฮะสวัสดีนะครับทุกคน ทำไมต้องมาตกม้าตายแบบ ง่ายๆอย่างนี้วะนายกกูเนี่ย นะครับขอบคุณครับพี่108,900ขอบคุณนะ คราวนี้คำถามที่สองนะฮะ มีคำถามออกมานักข่าวถามว่า ท่านคะมีความเท็จจริงอย่างกูก็สั่งเสียงอีนางนี่หรอก ผมก็สั่งเสียงอีนักข่าวอยู่นะ เอามึงทำงานไปอีนักข่าวท่านคะเสียงแม่งจะสูง มึงถามหรือยังมึงก็ให้กูถามสักทีมึงก็แซวอยู่นั่นแหละ กูถามมา3ท่านแล้วมึงก็ไม่ให้กูพูดสักทีพูดมึงพูดไป ท่าน <laughs> ขอบคุณพี่108,900ครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่นานาด้วยนะสำหรับแว่นเท่ๆนะอาจารย์สุชาติเป็นเหมือนแก๊งสเตอร์ เป็นแบบพวกยากุซ่าอะไรอย่างงี้ไหมนะฮะ ถามสักทียังกู3ท่านแล้วเนี่ยยังไม่ถามเลย ท่านคะ เท็จจริงอย่างไรคะที่ร้อยเอกธรรมนัสเข้ามาทำงานแต่ไม่มีแผนนะคะ นะนายกตอบเลยเว้ย เอาพูดอย่างนั้นได้ยังไงเรา ทำไมถามอย่างนั้นเราถามอย่างนี้มันก็เหมือนถามหาเรื่องกันเนี่ย เขาลงไปคนแรกเลยผมติดตามแล้วนะเขาลงเป็นคนแรกเลยไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเลยอะไรก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเนี่ยเขาลงเป็นคนแรกเลยเขาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการเกษตรนะเขารีบไปทำงานเป็นคนแรกเลย นะตอนนี้ผมว่านะเขาก็คงจะอยู่ในพื้นที่แล้วล่ะเนาะ มาเลยเขาอยู่ในพื้นที่แล้วตอนนี้ก็คงกำลังสั่งการนะ แต่ท่านคะ ในวันที่ประชุมกันเนี่ย ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยไม่ได้เข้าประชุมนะคะ อะไรนะอะไรนะร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้เข้าประชุมค่ะ อ๋อเหรอแล้ว ยังไงไม่เห็นเขาอยู่เหรออ๋อใช่ค่ะเขาไปเปิดงานอยู่เชียงใหม่อะค่ะ ฮะอะไรนะเพราะเขาไปเปิดงานเชียงใหม่อะค่ะท่าน อ๋อเหรอมันอาจจะเป็นเพราะว่านี้ไงสภาพอากาศแล้วฟ้ามันปิดไงฟ้ามันปิดนักบินก็เลยอาจจะแบบไม่ให้เข้าไปไง นะนักบินมันก็เลยแบบว่าเราต้องฟังนักบินเลยนักบินเราไปเถียงนักบินไม่ได้หรอกนักบินบอกว่าเข้าไม่ได้ก็เข้าไม่ได้ไง เข้าไม่ได้แล้วก็คือยังไงก็เข้าไม่ได้ก็ต้องอาจจะต้องไปผมก็ถามเลยพี่ถ้าเกิดว่ามันต้องแวะมันต้องค้างก็ต้องค้างนะต้องค้าง อ๋อก็คือว่าใช่ฟ้ามันปิดไงฟ้ามันปิดแล้วมันไปไม่ได้มันค้างก็ต้องค้างนะบอกกันตามเอาแล้วนำเลยค้างต้องค้าง เอาแล้วอย่างนี้ยังไงคะแล้วท่านร้อยเอกเขาไปค้างที่ไหนรู้ไหมคะท่านไม่รู้แล้วเขาอาจจะค้างอยู่แถวนั้นแหละใกล้ๆกับจังหวัด ทางสงขลาใกล้ๆตรงละมั้ง ไม่ใช่อะค่ะรู้สึกไปค้างเชียงใหม่อะค่ะ ท่านคะเหตุเกิดอยู่ภาคใต้แต่บินไปค้างอยู่เชียงใหม่อะค่ะ หรือว่าไปค้างทางเหนือไปค้างพะเยาอะค่ะ โอ้ไม่ใช่หรอกมันอาจจะเป็นฟ้าปิดไงลมพายุแรงจริงเขาไม่ได้ตั้งใจขับไปพะเยาหรอกนะไม่ได้ตั้งใจขับไปพักพะเยาหรอกลมมันพัดไป ลมมันตีไงลมมันแรงลมมันพัดไป โอ้มึงอย่าสัมภาษณ์กูยกกูปวดลิ้นเนี่ย ท่านคะมันแรงไปนะเหตุอยู่ภาคใต้แต่ว่าพัดไปภาคเหนือ มากไปกว่านั้นนะคะ ท่านรู้ไหมว่าตอนนี้ ท่านร้อยเอกอ่ะเขาไปอยู่ในพื้นที่หรือยัง ก็คิดว่าท่านรองนายกก็น่าจะไปอยู่ในพื้นที่แล้วนะเพราะว่าก็คุยกันแล้วก็สั่งกันไปแล้วเนี่ยนะน่าจะไปอยู่ในพื้นที่หมดแล้วนะดังนั้นเนี่ยตอนนี้ท่านก็คงสั่งการอยู่เพราะว่า ผมก็มอบหมายงานไปแล้วนะว่ารองนายกก็เหมือนนายกแหละสามารถที่จะสั่งการได้เลยแล้วเวลามีอะไรมีรถอะไรก็มาโตก็มาเตอร์อะไรเนี่ยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระทรวงเลยเนี่ยนะถ้ารองนายกก็สามารถที่จะสั่งให้ไปเอาไฟฟ้าให้ได้เลย นะ ก็เอาไฟไปทำไฟฟ้าได้เลยไปช่วยประชาชนได้เลยสั่งเลยถ้ามีอำนาจเหมือนนายกเลย แสดงว่าตอนนี้ท่านรองเขาอยู่ที่ไหนครับอยู่อ๋อใช่ใช่ผมรู้เลยเนี่ยเขาอยู่เนี่ยอยู่หาดใหญ่อยู่ในพื้นที่แล้ว ท่านคะแต่เมื่อเช้าเห็นไปเปิดงานที่เชียงใหม่อะค่ะ อะไรนะอะไรนะท่านลองไปเปิดงานที่เชียงใหม่อะค่ะ อ๋อเหรอคนเดียวกันหรือเปล่าอาจจะเป็นคนหน้าคล้ายก็ได้นะ ไม่คล้ายใครละค่ะหน้าแป้งๆมีคนเดียวละค่ะ จริงเหรอคุณเห็นอยู่ไหนคุณนี่ไปเปิดงานอะไรก็ไม่รู้อยู่เชียงใหม่อะค่ะนะฮะนะคะเพราะว่าประชาชนเชียงใหม่ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะ อ๋อแล้ว ใช่ค่ะไปเปิดงานค่ะเปิดงาน อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าฟ้าปิดแหละฟ้าปิดแหละนะฟ้าปิด ท่านอาจจะแบบว่าบินออกมาไม่ได้ฟ้าปิดนะฟ้าฝนมันเป็นใจเนาะ ไม่ละค่ะไปเปิดงานนะดูท่านจะถนัดเรื่องลื่นเริงมากกว่าปัญหาค่ะ คืองานเปิดงานอันนั้นน่าจะมีความสุขมีความลื่นเริงนะท่านก็ถนัดแบบนั้นน่ะนะคะพอไปเจอปัญหาภาคใต้ไม่อาจจะไม่ถนัด นะดังนั้นอ๋อ ก็ คือถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงต้องเป็นเรื่องฟ้าปิดแหละฟ้าปิด นะเมื่อถ้าท่านตั้งใจไปอยู่แล้วแต่ว่าฟ้ามันปิดไงฟ้ามันปิดท่านก็เลยไปไม่ได้ ผมเข้าใจ นะผมสั่งการไปแล้วผมสั่งการไปแล้วมีคนรับผิดชอบแล้ว สรุปก็คือฟ้าปิดฟ้าปิด จ้าฟ้าปิดจ้า ตอนนี้ลิ้นกูพันกันไปหมดแล้วตอนนี้ นะครับอันนั้นเป็นคำถามที่นักข่าวถามว่ารองนายกไปลงพื้นที่จริงหรือเปล่า อะไรพี่ ถ้าเราเห็นอย่างนี้นะ อันนี้ยิ่งคะแนนตก เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดหรือเปล่ากูถามก่อน หรือว่า เดอะแป้ง ต้องการที่จะสร้างประเด็นนี้เพื่อลดเรตติ้งความนิยมของนายกเปล่า ก็เลยไม่ไป แล้วแทนที่จะลงใต้ขึ้นเหนือซะงั้น ประมาณว่าจะไปไหนฉันเลือกได้ฉันไม่ได้สนใจใครสั่งนะฉันอยากจะไปงานรื่นเริงมากกว่างานที่จะต้องไปช่วยเหลือใครฉันก็ขึ้นเหนือซะเลย ทำให้คะแนนนิยมของนายก ลดลงเพราะอะไร สั่งการไม่เป็นชิ้นเป็นอันไม่เด็ดขาดและไม่มีใครฟังคำสั่ง อ้าวไม่รู้ละกูเนี่ยสายเขย่าเลยมึง และหลังจากนั้นนะครับ นะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อวานก็ไม่ได้มีรองนายกลงพื้นที่ นะครับเราเห็นแต่รูปขึ้นเครื่องบิน นะเมื่อคืนนี้ผมก็ให้ดูว่ามีเมื่อตอนบ่ายมีรูปนะรองนายกขึ้นเครื่องบิน และคลิปก็ตัดไป แต่บินไปไหนไม่มีใครรู้ สุดท้ายข่าวแดงข่าวออกมานู่นไปโผล่เหนือนู่น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่นิดกันนิกานะครับ กลายเป็นว่านายกตอนนี้นะฮะ ผีซ้ำด้ำ พลอย ดูแล้ว คนที่มอบหมายให้ก็คือรองนายกแป้ง นะมอบให้รองนายกแป้งไปดูแล เกิดคำถามมากมาย ว่า คุณนายกมอบหมายงานให้กับคนที่ ใช่แล้วใช่ไหม เป็นคนที่เหมาะสมที่จะดูแลงานนี้แล้วใช่ไหม นายกก็บอกว่าใช่ดิ ก็มอบให้กับคนที่ถูกต้องแล้วนี่ไง ก็ท่านเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะท่านก็ดูเรื่องชลประทานท่านก็ดูนู่นนี่นั่นเรื่องน้ำมันก็เกี่ยวข้องแล้วนะแล้วท่านก็สั่งการมันก็ตกลงแล้วก็เหมาะแล้วไง โอ้ ก็เหมาะอยู่ ถ้าเป็นภาวะไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย คือ เอาพูดตรงๆนะมันก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันได้แหละนะในฐานะเราเป็นประชาชนแล้วก็ดูภาพเหตุการณ์ว่า รองนายกคนนี้รองนายกแป้งคนนี้ ถ้าเกิดว่า เอาไปทำในเรื่องการดิว ผมบอกตรงนะเรื่องการดิว เรื่องนู้นดิวเรื่องนี้แลกเปลี่ยนผลประโยชน์นู่นนี่นั่นหรือว่า คือทำในสิ่งที่กล้าทำอ่ะ คือทำในสิ่งที่พวกเราไม่คาดคิดแต่แล้วเขาจะกล้าทำเนี่ยอันเนี้ยเรื่องดิวนู่นดิวนี่เนี่ยบอกได้เลยว่าคนนี้เก่ง ก็ต้องยอมรับ นะฮะขนาดสสในพรรคตอนเลือกตั้งก็ไม่ได้เยอะแต่ตอนนี้ดูเยอะขึ้นเฉยเลย ขอบคุณครับ เอาดึงกันเข้าไปมึงดึง ไอตัวผีมาดึงแก้ม ถ้าเป็นเรื่องนี้กูยอมรับเลยว่าเขาดิวเก่งนะครับการประสานงานนู่นนี่นั่นดิวเก่งการหาเงินเก่งนะครับการที่จะไปดึงสสเข้าพรรคเก่ง แต่การมาบริหารจัดการ เรื่องภัยพิบัติเนี่ย ต้องแยกแยะไหมวะ ต้องหาคนที่มันเป็นคนที่เข้าถึงประชาชนรู้ปัญหาที่แท้จริง และก็สามารถบริหารจัดการได้อย่างเข้าใจไหม